เดินต่อ อันนี้เดินต่อแล้วนะ ไปเดินต่อไปโอ้โหสวย <laughs> แม่กับลูก แม่กับลูกไปเดินไปนะ มา ไปแล้วนะ ตอนนี้ก็จะถึงกลางสะพานแล้วนะครับ จะถึงตรงกลางแล้ว เดินมา โอ้โหลมตรงนี้เย็นสบาย บรรยากาศ บรรยากาศสบายสบาย มีคนคนเยอะไว้วันนี้วันสุดท้ายวันสุดท้าย วันนี้วันสุดท้ายคนเยอะนะ วันนี้วันสุดท้ายคนเยอะเลย นี่ถึงกลางสะพานแล้วเนี่ย ถึงสะพานใหญ่กลางสะพานแล้ว ดูคน คนเพียบเลยคน โอ้โห คนนี้เพียบ มาแล้วแม่ลูกมาแล้ว <laughs> เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง พอยังเหนื่อยยัง <laughs> เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง
หอมอะไรเนาะ
เริ่มแล้วเริ่มมีอะไรกินแล้วข้างบนเนี่ยน่าจะมีอะไรกินนะ ไปเดินไปเดินไปเผื่อมีอะไรกิน
พญานาค
ไป ดูพญานาคกัน อืมสวยอลังการมากเลยสีนี้สวยมาก สวยมากสวยมาก สวยมากเลย สวยมากเลย
ว่าง เดียว ใจร้าย
สวยมากเลย
กูยังไม่ทันหันเลย
สายลุงเลย เหนื่อยยังเหนื่อยยังฮะเหนื่อยยังเนี่ยสวย
สวยถ่ายไปแล้ว
สวย ดูพญานาคพญานาค ดูพญานาคสวย โอ้โหคนยังเยอะอยู่นะมันตรงกลางสะพานนี่ยังคนยังเยอะอยู่เลยเนี่ย เนี่ยเสาหลักกลางหลัก กลางหลักเลยเนี่ยดูดิ คน อลังการมากเลยอลังการงานสร้างเลยดูดิมีพญานาคด้วยเนี่ย พญานาค อุ้ยเปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนสีแล้ว
ก็เราตกลงกันแล้ว
เปลี่ยนสีแล้ว
ไม่เจอดิ
เปลี่ยนสีแล้ว ดูดิ พญานาคสวยด้วยเนี่ยเห็นป่ะ กลางสะพานคนยังเยอะอยู่เลยเนี่ย โอ้ปวดมือแล้วไม่ได้เอาไม้มา
เพื่ออะไรเขามีสาม
ซื้อมาเพื่ออะไร
ถ้าลุงบอกว่าได้แล้ว
ไม่ก็ไม่ได้เอามา
ให้วันรอตรงไหนบอกเลย
อืม
อ่า
อืม อืมกลางสะพานคนยังเยอะอยู่เลยเนี่ย คนยังเพียบอยู่เลย เนี่ย ข้างบนมีอะไรกินด้วยนะเดินไปเรื่อยๆก่อนเผื่อมีอะไรกินเนี่ย
หรือว่าเขาซื้อมา
เขาอยู่นี่แหละข้างบนมีอะไรกินเขามีขายอยู่แล้วไม่มีคนก็หิวบางคนหิวจะเดินลงได้เหรอ เฮ้ยเขาให้ข้ามไปเหรอ เขาไม่ให้ข้ามนะ ฮะ ข้ามไปได้เหรอ ฮะเขาบอกเขาไม่ให้ข้ามนี่ ที่ฝั่งนู้นที่ข้ามได้
ข้ามได้แต่เราไป
เดี๋ยวดูก่อน
เดินตรงไปมันมีบันได
อ๋อนึกว่าเขาไม่ให้ข้าม
ข้ามบันได สุดร้านค้า
ไปกินของกินก่อนร้านค้ามีร้านค้า <laughs> กินของกินก่อน
ไม่ได้ เขามีบันไดข้าม
แล้ว
คุณลุง
ดูดิคนเยอะเลยโอ้โหดูดิ อืม
ต่างชาติ
อืมคนเยอะคนเยอะ มีร้านค้าด้วยลูกไปซื้ออะไรกินก่อนไป มีอะไรกินด้วยไป ซื้ออะไรกินมา
นี่มันนะ เอาอะไร
กินปลาเนี่ยเอาปลาป่ะ เอาไหม อันนี้สองไม้อันนี้สองไม้ก็ได้ปะ
ตะกร้า เอาอย่างละไม้
แปด เอา สแกนได้นะ ทำอะไรลูก ทำอะไรนะ หมดนะ <laughs> โอ้ยหาอะไรกินกันคนเพียบเพียบเลยตอนนี้ ไปรอก่อนรอก่อน อุ้ยคน คน ด้านหลัง ด้านหลังก็มี ด้านหลังคนก็เต็ม เต็มสะพานเลย โอ้ด้านหน้า มีอะไรกินเยอะเลยกลางสะพานนะเนี่ย ข้างสะพาน ดูดิ โอ้ยตลาดย่อมๆเขา ใหญ่ที่สุดเลย มีอะไรให้กินเยอะมีกำลังกินเยอะ พระรามเก้า